สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่าเอลบาฟเนี่ยมันอาจจะมีเนื้อหาภาคที่มันยาวนานที่สุด และก็เป็นภาคที่มันมีการต่อสู้ที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดก็เป็นได้ เพราะว่าจากเนื้อหาและก็เนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้มีการปูทางไปสู่การต่อสู้มากมายใช่ไหมฮะแล้วเอลบาฟเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ต่อไปที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นต้องการที่จะเดินทางไปที่นั่น เพราะฉะนั้นเกาะต่อไปที่เป็นเกาะเอลบาฟมันก็จะมีเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นมากมายที่นั่น โดยที่เรื่องแรกเมื่อลูฟี่ไปถึงที่นั่นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่สถานที่แห่งนั้น มันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกองเรือกลุ่มหมวกฟางที่เกิดขึ้น เพราะว่าด้วยความที่ว่าหนึ่งในกองเรือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของเผ่าคนยักษ์อยู่ในนั้นด้วย แถมก่อนหน้านี้ยังมีเรื่องราวที่บาโทโลมิโอเนี่ยเขานั้นไปเผาธงของกลุ่มผมแดงและก่อนหน้านี้กลุ่มผมแดงเขานั้นก็อยู่ที่เอลบาเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเอลบาของกลุ่มหมวกฟางอาจจะมีเรื่องราวของบาโทโลมิโอนั้นเปิดเผยออกมาก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็นอกจากกองเรือกลุ่มหมวกฟางที่ลูฟี่อาจจะได้เจอเนี่ยอีกหนึ่งกองเรือที่มีโอกาสสูงมากที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะได้เจอนั่นคือ กองเรือของกลุ่มผมแดงที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขานั้นอยู่กันที่เอลบาฟแถมในตอนที่แชงค์นั้นออกเดินทางกองเรือของพวกเขาก็ยังคงอยู่ที่เอลบาฟกับเผ่าคนยักษ์ต่อไป เพราะฉะนั้นในตอนที่กลุ่มหมวกฟางได้มาที่เอลบาฟในตอนที่เขานั้นได้เจอคนยักษ์ในตอนนั้น มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่กลุ่มหมวกฟางนั้นได้เจอกองเรือกลุ่มผมแดงด้วยก็เป็นได้นะฮะ และนอกจากนี้ยังมีการปูเรื่องราวที่หนวดดำเนี่ยกำลังไล่ล่าโรดเพนกีฟโดยที่ก่อนหน้านี้หนวดดำเขานั้นก็ได้ไปชิงโรดเพนกีฟมาจากพวกของลอใช่ไหมฮะส่วนกัปตันคีนี่ก็ถูกผมแดงได้จัดการไปแล้วเพราะฉะนั้น ในตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่กลุ่มหมวกฟางเท่านั้นที่หนวดดำเขานั้นก็ยังไม่ได้ไปชิงโรดเพนกีฟมาเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า หลังจากนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่กลุ่มหนวดดำเนี่ยเขานั้นจะปรากฏตัวออกมาเพื่อชิงโรดเพนกีฟที่เอลบาฟและก็แน่นอนนะว่าทางลูฟี่และแชงเนี่ยพวกเขานั้นก็ต่างเป็นศัตรูของกลุ่มหนวดดำทั้งคู่ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าการปรากฏตัวมาของหนวดดำเนี่ยมันจะเป็นการมาเพื่อเปิดศึกสงครามใหญ่กับฝ่ายลูฟี่และก็ฝ่ายผมแดงที่เอลบาฟหรือเปล่านะฮะ และถ้าเกิดที่เอลบาฟนั้นมีเรื่องราวของลูฟี่แชงและก็หนวดดำนั้นก็จะหมายความว่าที่เอลบาฟในตอนนั้นก็จะมีสามจักรพรรดิที่ได้มีการปะทะกันและก็ได้มีการต่อสู้กันอยู่ที่นั่น แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้บากี้เขานั้นได้ทำการประกาศนะว่าจะไปตามหาวันพีชเหมือนกัน และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าบากี้และกลุ่มคอร์คิวเนี่ยพวกเขานั้นจะเข้าร่วมในศึกการชิงโลกพันธกีฟด้วยกันหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นก็จะหมายความว่าเอลบาฟเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดที่ว่าจักรพรรดิทั้งสี่คนได้มีการร่วมมือกันต่อสู้รบปะทะกันในศึกสงครามที่เอลบาฟนั่นเองนะฮะ ซึ่งนั่นก็จะถือเป็นเรื่องราวที่มันใหญ่มากเพราะที่วาโนะเพียงแค่บิ๊กมัมและก็ไคโดที่เป็นจักรพรรดิสองคนเนี่ยทำการร่วมมือแล้วก็ต่อสู้กับพวกลูฟี่ในตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่มันใหญ่มากอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดในครั้งนี้เป็นเรื่องราวการต่อสู้ของสี่จักรพรรดิที่ทั้งสี่คนนั้นได้มาต่อสู้แล้วก็ได้ปะทะกัน ในตอนนั้นก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่และข่าวใหญ่ จนรัฐบาลโลกนั้นไม่สามารถนิ่งดูได้แล้วก็ต้องมาเคลื่อนไหวนั่นเองนะฮะ เพราะว่าอย่าลืมว่าก่อนที่จะถึงเอลบาฟเนี่ยในตอนนี้มีเรื่องเล่าระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นกราฟหรือว่าพุดดิ้งที่ถูกกลุ่มหนวดดำได้จับตัวไป เพราะฉะนั้นหลังจากนี้อาจจะมีการเคลื่อนไหวกลุ่มบิ๊กมัมที่พวกเขาเนี่ยอาจจะเข้ามาร่วมต่อสู้ในศึกสงครามครั้งนี้ก็เป็นได้ แล้วก็อย่าลืมนะที่เอลบาฟเนี่ยกัปตันคิดนั้นถูกจัดการอยู่ที่นั่นส่วนลูฟี่ในตอนนี้นี่ก็เป็นพันธมิตรกับบอนนี่ที่ดูเหมือนในตอนนี้เธอนั้นจะร่วมเดินทางไปที่เอลบาฟเหมือนกัน และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะมีพันธมิตรร่วมต่อสู้ในสงครามเอลบาฟด้วยนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านี้กัปตันคีดเนี่ยเขานั้นได้พูดเกี่ยวกับชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้และในภาคเอเคสมันก็จะมีการเปิดเผยว่าซาโลเนี่ยเขานั้นรอดตายและก็น่าจะอยู่ที่เอลบาฟ และนั่นก็เหมือนกับว่าจะเป็นการยืนยันนะว่าชายผู้มีรอยแผลไฟไหม้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นซาโลที่ยังรอดตายจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าการที่ซาโลนี่ยังอยู่เนี่ยมันก็ต้องมีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับโอฮาร่าและก็เรื่องราวของโรบินอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ และที่สำคัญที่สุดนั่นคือการไปเอลบาฟเนี่ยมันคือความฝันของอุซปที่สักวันหนึ่งเขานั้นอยากจะไปเอลบาฟและก็ได้กลายเป็นนักรบบนท้องทะเลหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นการที่ความฝันอุซปนั้นอยู่ที่เอลบาฟนั่นก็หมายความว่าอุซปนั้นก็ต้องมีบทเด่นในภาคนี้ใช่ไหมฮะและนั่นก็ยังเป็นการตอกย้ำนะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราวของอุซปนั้นเกิดขึ้นที่เอลบาฟ และถ้าเกิดว่ากลุ่มผมแดงอยู่ที่นั่นนั่นก็จะหมายความว่าที่เอลบาฟมันก็ต้องมีการเจอกันระหว่างยาซบและโกซบที่พวกเขานั้นจะได้เจอกันและก็ได้ปรับความเข้าใจกันใช่ไหมฮะ และยิ่งไปกว่านั้นที่เอลบาฟเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวของคณะปฏิวัติที่จะได้เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะดากอนเขานั้นก็รู้จักกับเวกพังส่วนซาโบนั้นก็ต้องมาหาลูฟี่เหมือนกันเพราะว่าเขานั้นต้องทำตามคำขอของราชาคอบบ้าและนี่ก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าระหว่างทางการไปเอลบาฟจนถึงภาคเอลบาฟเริ่มขึ้นแล้วก็จบภาคเอลบาฟเนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมากมายแค่ไหน และนั่นก็อาจจะทำให้เนื้อหาในภาคเอลบาฟมันกลายเป็นเรื่องราวที่มันยาวนานที่สุดแล้วก็ในภาคนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นภาคที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องวันพีซเลยก็เป็นได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราคงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันว่าเอลบาฟเนี่ยมันจะเป็นภาคที่มันยิ่งใหญ่แล้วก็ยาวนานขนาดไหน และการต่อสู้จากพันลูฟี่ในภาคนี้เนี่ยเขานั้นจะมีพลังใหม่หรือว่าร่างใหม่อะไรหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ